สวัสดีครับพบกับช่องสีชมพูกับแอดมินสีชมพูก็สวัสดีทุกท่านนะครับก็เหมือนเดิมนะครับนี้ก็จะคัดโพยที่น่าสนใจที่แบบแม่นๆมาให้นะครับ หนึ่งอันที่แม่นมากๆก็เลยก็คือของแอดมิน เจมส์นะครับมินเจมส์ก็คือดูประวัติเก่าได้เลยนะครับที่แบบอ่าก็เข้ามาต่อเลยซึ่งส่วนใหญ่จะเข้าเป็นตัวล่างนะตัวเป็นโพยล่างนะครับอย่างแบบเมื่อสุดตองเนาะอย่างงวดที่ผ่านมานะครับออกเป็นเอ่อ เก้าสองนะอ่าก็มีสองนะอ่า แล้วก็อันนี้เข้าบนด้วยนะบนศูนย์เจ็ดก็เข้าด้วยนะครับผม แล้วงวดนี้ล่ะงวดนี้ให้อะไรบ้างนะครับหนึ่งกรกฎาคมหกห้านะครับ อันนี้คือให้ให้รวมหลายหลายงวดแล้วนะโอเคอันนี้เราดูงวดต่อไปได้เลยนะครับผม จนถึงสิงหานะครับ อ่ะหนึ่งกรกฎาคมหกห้านะครับมีเจ็ด สาม หก สองเราสามารถเอาไปใช้ในการจับ ชุดล่างได้เพื่อจะได้ตัดช้อยให้มันน้อยลงนะครับน้อยลงนะครับอ่ะเรามาดูเดี๋ยวเราจะมาดู กับเทียบกับโพยอื่นที่แม่นๆกันนะครับอ่า แน่นอนครับล่างครับที่มาแรงตอนนี้ก็คือล่างเนาะล่างเนาะนะครับเราจะมาดูว่ามี เจ็ด สาม หก สองหรือเปล่านะครับอ่ามันไว้นะเป็นเจ็ด สาม หกแล้วก็สองนะครับถ้าเกิดเทียบของแอดมินเจมนะครับอ่านี่ก็คือประวัติเก่านะครับล่างเนาะนะครับที่ให้ถูกจริงๆให้เราให้ถูกจริงๆแล้วก็แม่นมากจริงๆนะครับอันนี้ให้เก้าสองจริงๆนะครับ นี่ก็คือไล่ถูกมาตลอดเลยนะครับอ่าดูงวดนี้กันนะครับเพื่อเราจะได้ตัดเลขให้มันน้อยลงนะครับผมอืม เราก็ต้องเลือกตัวที่มีเจ็ดมีสามมีหกหรือมีสองนะครับอ่านี้อ่านี้สามมีหมดนะครับแปลว่าตรงนี้ ตัดออกไม่ได้เลยนะเพราะว่ามีมีหมดทั้งสามมีสามนะครับมีเจ็ดนะมีเจ็ดอันนี้ตัดออกไม่ได้อันนี้นะครับนี่ก็มีเจ็ดนะครับอันมีห้า หก ห้า แปดไม่ได้อ่ามีจะมีประมาณนี้นะครับมีสรุปนะครับอ่ะ ตัวโพยของล่างเนาะเนี่ยมีให้เป็นเอ่อสาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ดนะครับสาม แปด สี่ แปด ห้า แปดนะครับสาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้าเลขสวยมากเหมือนกันนะเลขสวยมากเหมือนกัน ซึ่งถ้าเราเอาตัวของ แอด เจ มาจับนะ เจ มาจับมีสามมีเจ็ด สาม หก สองแล้วมาจับปั๊บเราก็จะเป็นเหลือแค่สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด สาม แปดแล้วก็สาม เก้าแค่นี้เองจะเหลือห้าตัวนี้นะครับห้าตัวนี้นะครับถ้าเป็นแอดมินก็จัดห้าตัวนี้นะก็จะจัดห้าตัวนี้เหมือนกันหลายๆตัวน่าสนใจน่าสนใจมากๆเหมือนกันนะครับแต่ว่ามีท่านที่ชอบชอบสาม แปดน่าสนใจนะสาม เจ็ดก็น่าสนใจเหมือนกันสาม เจ็ดนี่เหมือนจะชนกับของ ดุยพลันนะดุยพลันนะครับถ้ามันจะเห็นนะน่าจะเป็นของดุยพลันที่ที่ชนกับสาม เจ็ดนะครับผม เป็นนะมินขอ อ่าดุยพลันหายไปไหนแล้ว หนึ่งนะครับอืมดุยพลันดุยพลัน อ่าไปพอดี โพยมันเยอะมาก <laughs> อ่าโอเคอันนี้อ่าดูหลุยพนันนะครับหลุยพนันเพราะว่าบางทีหลุยพนันก็เข้าล่างเหมือนกันนะเข้าล่างเหมือนกันนะครับ ลงล่างเหมือนกันเมื่อก่อนก็คือเข้าเก้าสองก็เข้าล่างเหมือนกันนะวันนี้มีเจ็ดสามนะถือว่าชนที่เจ็ดสามนะครับ เอ่อสามเก้าก็ชนนะสามเก้าก็ชนนะอันนี้คือแนวโน้มเป็นล่างสูงเหมือนกันนะเอ่อสามเก้านะครับถ้ามีชอบคือสามเก้าเจ็ดสาม นะตัวที่ชนเลยก็มีสามเก้าเจ็ดสาม แค่นี้เนาะสามเก้าเจ็ดสามหกไม่ชนสี่หนึ่งไม่ชนหกหนึ่งไม่ชนก็เป็นอืม อ่าเพราะว่าถ้าเกิดเราดูเนาะสองตัวนี้น่าสนใจน่าสนใจน่าสนใจมันเป็นล่างเลยอะล่างนะเพราะมันชนกันกับล่างเนาะที่แบบแม่นมากๆเหมือนกันนะครับแล้วก็ชนกับแอดเจมด้วยนะครับชนกับแอดเจมด้วยก็คือภาพรวม นะครับน่าสนใจมากนะครับผมอ่ะอันนี้ชุดล่างนะอันนี้คือเราดูชุดล่างอ่าชุดล่างอีกชุดหนึ่งนะครับที่แม่นเหมือนกันนะครับของแอดดาวบนฟ้านะครับดาวบนฟ้าเรามาเทียบกันอืมตัวไหนมีชนบ้างอ่ะแอดดาวบนฟ้าล่างนะครับให้เป็นเอ่อเอางวดก่อนให้ถูกเนาะเก้าสองนะครับวันนี้ให้อะไรบ้างทางล่างตรงนะครับมีศูนย์ศูนย์นะครับศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์แปดนี่ชนกับของสารมืออยู่นะล่างล่างสารมือศูนย์แปดชนอยู่แล้วก็มีสามศูนย์ สามเจ็ด สามเจ็ดนี่ชนกับเมื่อกี้เนาะเอ่อชนกับหลายๆโพยเลยแหละอ่ะสามแปด สามแปดก็ชนหลายๆโพยเหมือนกันอ่ะแล้วก็เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าแปดนะครับผมอ่ะ ถ้าดูเนาะถ้าชนตัวชนเยอะๆก็มีสามเจ็ด สามแปดนะครับอันนี้ชนศาสตร์มืดนะศูนย์แปดนะครับผมประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือประมาณนี้อืม เอ่อตัวที่ชนกันเยอะๆเนี่ยสามเจ็ด สามแปดนะเราเรียนดูนะสามเจ็ด สามแปด สามเก้าประมาณนี้ เน้นที่สามเจ็ด สามแปดเนาะตรงนี้นะครับถ้าเกิดเอ่อล่างนะครับล่างอันนี้ก็คือเราดูชุดล่างกันก่อนนะครับล่างก็แบบเออถือว่าชนกันหลายหลายหลายอันเหมือนกันหลายหลายโพยเหมือนกันนะครับเน้นที่สามเจ็ด สามแปดเลยแหละอืม แต่สามเจ็ด สามแปดนี่มันดังมาหลายงวดแต่ว่ามันยังไม่ค่อยออกเลยเนาะยังไม่ออกเนาะแต่ว่านี่มันด้วยความที่มันชนกัน ในโพยดังๆแม่นๆถ้าเกิดมันถูกก็ก็เป็นไปได้ถูกได้เหมือนกันนะครับผมอ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปเน้นล่างเน้นล่างนะครับเน้นล่างว่าในน่าสนใจตรงนี้ก็คือมีสามเจ็ด สามแปดนะครับที่ที่ชนกันเยอะๆนะชนกันเยอะๆนะครับน่าสนใจนะอืม อ๋อสามเก้าด้วยสามเก้าด้วยนะครับสามเก้าก็สามด้วยนะครับอืม เพราะว่าชนกับหลุยพลันหลุยพลันชอบออกเนี่ยหลุยพลันชอบออกนะครับสามเก้าสามเจ็ดสามเนี่ยสามเจ็ดสามแปดสามเก้าเลยแหละอ่าสามตัวนี้เลยแหละอืม แต่สามเมื่อได้แปดศูนย์นะโอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้ารวยๆทุกท่านนะครับสวัสดีครับผม